ปลุกเสร็จแล้วก็ไปแล่นเล่นพุ่นน่ะ มานอนต่อเฮ็ดหยังมานอนนำเฮ็ดหยังปลุกเสร็จแล้วสูก็มานอนนำกูนี่บ่ อะไร อะไร อยากนอนบ่ นอนด้วยเหรอ ก็สิได้ให้นอนนำตัว กัดผ้าห่มทำไม แห้งเถ่าแห้งงูบ่มึงเอาปากออก เอาปากออกจากผ้าห่มเดี๋ยวนี้ ข้าวเจ้า อย่ากัดผ้าห่มลูกข้าวห่มข้าวห่ม ข้าวห่มไม่ใช่นมข้าวสวยลูกไม่ต้องกัดลูก ข้าวเจ้า กัดทำไมเรา ไม่กัดผ้าห่ม อย่ากัดผ้าห่ม อ้อนเป็นเด็กหน่อยเลยมึงนี่ อย่าทำลายผ้าห่ม ข้าวเจ้า ไม่คิดจะออกไปนอนข้างนอกกันบ้างหรือไง ปลุกเสร็จแล้วก็ไปเล่นไปวิ่งเล่นต่อสิไม่ใช่ปลุกเสร็จแล้วก็มานอน สวยด้วยเนี่ย ข้าวเจ้าด้วยเนี่ย ปลุกเสร็จแล้วก็ไปแล่นเล่นพุ่นน่ะมานอนต่อเฮ็ดหยังมานอนนำเฮ็ดหยัง ฮะ อันนี้ก็นั่งหลับบ่ ฮะ ปลุกเสร็จแล้วสูก็มานอนนำกูนี่บ่ อะไร อะไร อยากนอนบ่ นอนด้วยเหรอ ก็สิได้ให้นอนนำตัว
Nope. Nope.
สูเซกูนอนใส่สูเซกูนอนพาดตรงนี้บ่ ฮะ เบิ่งพี่น้อง ปลุกเสร็จแล้วสูก็มานอนบ่นอนกู
A few moments later.
เอา เวลากูสินอนนำสูก็ย่างหนีกู สูรังเกียจกูติ สินอนนำมันน่ะประวัติมันแล่นหนีออกมาเบิดน่ะ
กูปิดปากมึงเก่งขึ้นมา
<laughs> ข้าวเหนียว สวัสดีตอนเช้าข้าวเหนียวสวัสดีตอนเช้าครับสวัสดีตอนเช้า ข้าวสากสวัสดีตอนเช้าลูกสวัสดีตอนเช้าสวัสดีตอนเช้า กินข้าวหรือยังยายยายกินข้าวไป
ครับ
ยังครับ
ยังไม่แปรงฟันเลยครับ
อืมเบิ่งมันนอนถึงโซฟากะแดะให้ดอกซุมื้อนี้ตั้งแต่มีโซฟาส่วนตัว
ต้องแปรงฟันก่อนนะครับ แปรงฟันก่อนค่อยกินข้าวนะครับ